คิดยังไงบ้าง
คือสมมติในกรณีพอแขกแซวเสร็จปั๊บเราก็ตั้งสติ คือโต๊ะอื่นเขาไม่รู้กับเราด้วยถูกไหม
ครับ
โต๊ะอื่นในเมื่อมีโต๊ะเดียวเงี้ยไม่เป็นไรคนอื่นยังดูเราอยู่
ครับ
ยังมีคนดูเราอยู่ แต่ถ้าทั้งร้านไม่อยากดูเราเราก็ลงแค่นั้นเองแต่ในเมื่อ
ลงไปตีเขาด้วยจังก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่ลงเลยลงจากเวทีเลย
ครับ มีวิธีคิดยังไงที่ทำให้อย่างคนอย่างผมก็ได้คนขับแท็กซี่หรือว่าใครที่ทำงานแบบเหนื่อย
ครับ
หิวท้อผิดหวังอยู่ให้เขาเกิดรอยยิ้มได้ให้คิดยังไง
แท็กซี่ ผมเนี่ยนะเวลาขึ้นแท็กซี่ผมจะถามเลยแท็กซี่นะพี่วันนี้เป็นไงมั่ง
ครับ
รายได้ดีไหมครับพี่ เพราะแท็กซี่เนี่ยมันตอนเนี้ยคือใครตกงานก็ขับแท็กซี่ ใครตกงานก็คือขับแท็กซี่ถูกไหม
ครับครับ
ตอนนี้มันเยอะมากเลยคือทำ
ผมมองเป็นทุกอาชีพดีกว่าพี่ว่าทุกอาชีพของคนไทยเนี่ยถ้าเขากำลังลำบากจะเป็นคนกวาดถนนหรืออะไรก็ตามเนี่ย
สู้นะครับ
ใช้คำเดียวเลยนะครับว่า
สู้
แล้วจะเกิดรอยยิ้ม
ถูกต้องครับวันนี้คุณผิดหวังวันนี้คุณไม่ประสบความสำเร็จ สักวันหนึ่งต้องเป็นของคุณ
ครับ
เหมือนผมอะ ผมคิดนะ วันนี้มันไม่ใช่วันของผม แต่สักวันมันต้องเป็นวันของผม
อืม
วันนี้ผมนอนวัด
ครับ
วันนี้ผมลำบาก
ครับ
วันนี้ผม ชีวิตผมเลวแต่สักวันผมต้องดี
ครับ
ผมคิดอย่างนี้ไง
ครับ
แล้วมันก็มาถึงวันของเรา
ครับ
ใช่ไหมเมื่อก่อนผมขึ้นรถเมล์
ตอนนี้ ครับ
ผมเดินเก็บ น้ำตามป้ายรถเมล์กินอ่ะ
ครับ
ผมเดินกลับบ้านผมไม่มีตังค์
ครับ
สักวันผมต้องมี
แล้วสมมุติถ้าเกิดว่า วันนี้เรามีวันของเรา
ครับ
เราอาจจะยิ้มได้
ฮะ
แต่ชีวิตของคนเราในอนาคตมันไม่แน่นอนสิครับพี่ มันอาจจะต้องกลับไปเป็นอย่างเก่า ก็มีหลักการคิดยังไงที่เราจะอยู่ได้ทั้งเวลาที่เราไม่มีรอยยิ้ม แล้วเอาเป็นว่าไม่มีสตางค์นะพี่ไม่มีสตางค์กับมีสตางค์
อย่าลืมหิว
ก็ขอให้ยิ้มเข้าไว้
ถูกต้องและอย่าลืมหิว
อย่าลืมหิวเพราะอะไรครับ
ใช่
อย่าลืมความรู้สึกนั้นไว้
ถูกต้องเราเคยหิวตลอด
เราจะได้ชินกับมัน
ถูกต้องครับ
วันนี้ผมโชคดีได้รับตลกที่แบบนิสัยดีมากเลย
ครับผม
ผมรู้ว่าพี่บอลเนี่ยเป็นตลกนะครับ
จริงป่ะครับ
แต่จริงๆชีวิตจริงเนี่ยพี่ตลกไหมพี่
โอ้มันก็มีตลกบ้างปนน้ำตาบ้างครับ
จริงป่ะ
มันไม่ถึงกับน้ำตาหรอกครับมันก็ชีวิตคนเราอะ มันไม่ได้แบบ เหมือนดาราคนหนึ่งเนี่ย
อะไรครับ
เขาก็ไม่ได้แบบราบรื่นนะ ไอ้เอาคุณไม่ได้ดูคงดูข่าวอะไรบ้างเลยเหรอ
ข่าวอะไรฮะ
เอาที่ผ่านมาที่เขาขับ BM อะ เขาขับ BM คุณเคยดู อ้าวคุณขับรถนี่คุณอะไรเนี่ยเฮ้ยขับรถ
งานเข้าเต็มๆเลยครับคุณหนุ่มมามุกแบบนี้มีแต่พลาดและพลาดอย่างเดียวแต่คุณหนุ่มของเราจะแก้ทางกลับลำยังไงคงต้องติดตามกันต่อในช่วงหน้าพร้อมกับเรื่องเหล่านี้ครับ
ในวีคนี้มีไหม
วีคนี้มีเนี่ยพรุ่งนี้ก็ไป
พรุ่งนี้ไปไหนครับ
ศิลปากรพี่งานเฟชชี่
โอ้โห
ผมว่าเขาไม่มาหาผมแล้วล่ะพี่ครั้งนี้เขาไปดูพี่มากกว่าผมอีก
ไม่ เปล่าพี่อยากไปฟังเพลง
คุณกำลังอยู่ในรายการ The Taxi หนึ่งคำถามล้านความคิด วันนี้เราได้คุณหนุ่ม Sornram มาร่วมอาสาหารอยยิ้มที่หายไปในสังคมไทย แค่ผู้โดยสารคนนี้ก็สร้างรอยยิ้มได้ตลอดทาง ไม่รู้จบแบบนี้แล้วครับ
ชีวิตจริงเนี่ยพี่ตลกไหมพี่
โอ้มันก็มีตลกบ้างปนน้ำตาบ้างครับ
จริงป่ะ
มันไม่ถึงกับน้ำตาหรอกครับมันก็ชีวิตคนเราอะ มันไม่ได้แบบ เหมือนดาราคนหนึ่งเนี่ย
อะไรครับ
เขาก็ไม่ได้แบบราบรื่นนะ ไอ้เอาคุณไม่ได้ดูคงดูข่าวอะไรบ้างเลยเหรอ
ข่าวอะไรฮะ
เอาที่ผ่านมาที่เขาขับ BM อะ เขาขับ BM คุณเคยดู อ้าวคุณขับรถนี่คุณอะไรเนี่ยเฮ้ยขับรถ
เรื่องนี้ไม่ได้เรื่องนี้มันผ่านมานานแล้ว
โชเฟอร์
ไอ้บ้า
เฮ้ยคุณนี่อะไรเนี่ย
เฮ้ย
โชเฟอร์อะไรมาจับผู้โดยสาร
คือ เฮ้ย เรื่องแม่งนานมาแล้วอ่ะ มันไม่ควรว่ะ
โชเฟอร์
ผมก็เลยจะทำให้พี่ดูดี
โอเค คุณขับรถ
พี่ทำไม บอก เรื่องนี้ไม่พูด
โอเค
ผมอยากจะใช้คำพูดว่า ผู้โดยสารของผมตอบปัญหานี้เดียวกันหมดก็คือว่าที่คนไทยยิ้มยากเพราะว่าเครียด เครียด เครียดเครียดเครียด แต่เรื่องที่เครียด แตกต่างกันออกไปพี่คิดว่าคนไทยเดี๋ยวนี้ยิ้มยากหรือเปล่าครับ
มันอยู่ที่เศรษฐกิจนะผมว่าบางทีคนเครียดบางที เศรษฐกิจก็เป็นอย่างเงี้ยน้ำมันก็ขึ้นอะไรขึ้นบางทีมันเครียดพอเกิดความเครียดปั๊บเนี่ยมันก็ทำให้แบบว่า
ตลกงานเยอะขึ้น
โอ้ย
ตลกงานน้อยลงถูกป่ะ
ตอนนี้ตลกนี่หลายคณะที่แบบไม่ได้ทำคาเฟ่เยอะมาก
ครับ
มันไม่ค่อยมีที่จะอยู่ได้ก็คือแบบว่า
แสดงว่าพี่ เห็นว่ารอยยิ้มมันเกิดขึ้นยาก
ถูกต้องครับ
เพราะจะทำยังไงให้ประเทศไทยเรากลับมามีรอยยิ้มเหมือนเดิมครับพี่
โอ้โหต้องปรับอีกเยอะนะผมว่านะ
ฮะ
ต้องปรับอีกเยอะเลยอ่ะ
เอาเล็กๆน้อยๆพี่ แบบเหมือนกับพี่สอนผมเนี่ยแล้วผมไปสอนผู้โดยสารสักคนสองคนว่าเมื่อกี้ผมคุยกับพี่บอลนะเราเอาแค่ปากต่อปาก
ฮะ
เราทำไงดีเรายิ้มให้กันก่อนดีไหม
ถูกต้องยิ้มให้เขาก่อน
พระเอกยิ้มยังพอไหว แต่ที่แยกเขี้ยวอยู่ข้างหลังนั้นมันยิ้มหรือครับคุณบอล
พอยิ้มเสร็จปั๊บ คือเราพยายามอย่าไปคุยเรื่องการเมือง อย่าไปคุยเรื่องแบบที่มันซีเรียสใส่สมอง
ครับ อ่า
แล้วก็คุยเป็นไงบ้างครับสมมติขึ้นรถ Taxi เป็นไงบ้าง
เหนื่อยไหม
วันนี้ดีไหม
อ่า
เหนื่อยไหมทานข้าวยังครับ
ครับ
ส่งกะกี่โมงเป็นไงพี่สู้นะพี่นะ
ครับ อ่า
อะไรก็คือเราให้กำลังใจเขาอะ
โอ้ขอบคุณครับพี่
ครับผมเราให้กำลังใจเขา
ครับโอ้โหขอบคุณพี่มาก
คุณจับอะไร
โอ้โหโทษครับพี่ขอบคุณมากผมชอบฟังของพี่โอ้พี่
ครับผม
ผมปลาบปลื้มใจมากจริงๆ
ครับ
พี่สอนผมอย่างนี้นะฮะผมเนี่ยโอ้ย
อย่าว่าแต่สอนคุณเลย Sornram ผมก็สอน
นี่ ผมอยากจะจับมือพี่ไว้ตลอดเวลาครับจับมืออะไรอยู่ไงนี่ไงพี่
คุณจับผมอะไร ประกันผมขาดคุณ
พี่บอลครับวันนี้ผมขอบพระคุณมากๆครับพี่ที่พี่ให้แบบว่า
ครับผม ผมเนี่ยขอข
ให้ความสนิท
อบคุณคุณสุดๆคุณ Sornram เอ้ย ผมดีใจคุณมาขับรถผมนั่ง
อะไร พี่ไม่ดีใจอะไร
อะไรนะ
พี่ไม่ดีใจอะไรครับ
ผมดีใจ
ผมไม่รู้เรื่อง พี่ครับพี่เพิ่งเดี๋ยวดีฮะเดี๋ยวฮะพี่ครับ
นี่ผมต้องจ่ายตังค์คุณเหรอ
จ่ายครับ
โอ้โหประเทศไทยจ๋า เอ้ย ไอ้น้องนี่เองได้ค่าเท่าไหร่ละ
ผมวันนี้เที่ยวแรกครับพี่
เที่ยวแรกเหรอ
ครับ
โอ้โห เองดูกระเป๋าตังค์พี่เป็นไง เหมือนทำข้างขาว
นี่ <laughs> เดี๋ยวแรกแรงได้ครับ
เดี๋ยวเราพี่มีตังค์มาเถอะ นี่ไม่ใช่ว่าพี่จะพกบัตรเครดิตแค่ล้านสองล้านแบงค์ย่อยพี่ก็มี
ครับ โอ้
100 บาท
ครับขอบคุณครับ
ได้ทอนเท่าไหร่15 บาท
ฮอน
อันนี้พี่ให้ไปซื้อกาแฟเย็นกิน
โอ้โหขอบคุณครับพี่
ขอบคุณมากครับ
เดินทางทำไงดี
ขอให้คุณแหนมนะครับวันนี้ได้โชเฟอร์เยอะๆคุณจงสู้เศรษฐกิจอันนี้คือผมคนแรกเลยเนี่ย
ครับ ครับโอ้โห คนแรกเลยวันนี้ครับประเดิม
เอานะคุณต้องได้มากกว่า100
ครับพี่
นะครับ
ครับ
ขอให้คุณประสบความสำเร็จในการขับแท็กซี่
ครับ ครับพี่
ขอให้เป็นจริงนะ
ครับ ที่ทำงานครับพี่
ครับผม
ครับลืมอย่าลืมกระเป๋าอย่าลืมโทรศัพท์ครับเดี๋ยวผม
ไม่ลืมครับ ถ้าสมมติว่าผมลืมเงินไว้สัก100,000เนี่ย
ครับ
คุณจะติดต่อคืนผมไหม
ไม่
อ้าว ปะโท
ครับ
โอเคครับ
สวัสดีพี่ขอบคุณครับ แรกแรงได้ครับ
เดี๋ยวเราพี่มีตังค์ปะโท นี่ไม่ใช่ว่าพี่จะพกบัตรเครดิตแค่ล้านสองล้านแบงค์ย่อยพี่ก็มี
ครับ โอ้
100 บาท
ครับขอบคุณครับ
ได้ทอนเท่าไหร่15 บาท
ฮอน
อันนี้พี่ให้ไปซื้อกาแฟเย็นกิน
โอ้โหขอบคุณครับพี่
ขอบคุณมากครับ
เดินทางทำไงดี
ขอให้คุณแหนมนะครับวันนี้ได้โชเฟอร์เยอะๆคุณจงสู้เศรษฐกิจอันนี้คือผมคนแรกเลยเนี่ย
ครับ ครับโอ้โห คนแรกเลยวันนี้ครับประเดิม
เอานะคุณต้องได้มากกว่า100
ครับพี่
นะครับ
ครับ
ขอให้คุณประสบความสำเร็จในการขับแท็กซี่
ครับ ครับพี่
ขอให้เป็นจริงนะ
ครับ ที่ทำงานครับพี่
ครับผม
ครับลืมอย่าลืมกระเป๋าอย่าลืมโทรศัพท์ครับเดี๋ยวผม
ไม่ลืมครับ ถ้าสมมติว่าผมลืมเงินไว้สัก100,000เนี่ย
ครับ
คุณจะติดต่อคืนผมไหม
ไม่
อ้าว ปะโท
ครับ
โอเคครับ
สวัสดีพี่ขอบคุณครับ